รถไม่ดีเราไม่ขาย รถที่เราขายต้องเป็นรถดี สวัสดีครับนะฮะก็เจอกับผมอีกแล้วนะครับผมเจ้าชายขายรถนะครับ หรือมิสเตอร์กวางนะฮะจากโชว์รูมหรั่งคูคตรถสวยลำลูกกาคลองสองจังหวัด ปทุมธานีนะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้มามีโอกาสนะครับถ่ายคลิป อีกคลิปหนึ่งนะครับซึ่งเป็นถือว่า คลิปนี้เป็นคลิปที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าผมมีรถ เข้าใหม่มาแนะนำนะครับให้กับเพื่อนๆ หรือผู้ชมทางบ้านนะครับได้มาดูมาชมกันนะครับจะเป็นรุ่นไหน นะครับผมขอแนะนำเลย แทนแทนแทนอ่า Toyota Celica นะครับปี สองพันสิบสอง นะครับหรือตัว Gen เจ็ด นะครับชุดแต่งรวมๆแล้วนะครับหลัก สองแสน กว่าบาท นะครับได้ไปจบที่คันเดียวแน่นอนนะครับส่วนเรื่องราคาเดี๋ยวเราจะปล่อยไว้ที่ ท้ายคลิปนะครับโอ้ยลิ้นรวนนะฮะ เอาละ สำหรับลูกค้านะครับท่านไหนนะครับสนใจ ก็ทิ้งเบอร์ทิ้งชื่อหรือจะโอนจอง ผ่านคลิปวิดีโอนี้นะครับแคปหน้าจอมานะครับ ท่านจะได้รับส่วนลดอีก ห้าพัน บาท เอาละครับคันนี้เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ เราไปดูกันเลยนะฮะว่ารถคันนี้มีความพิเศษยังไง นะครับผมอ่า เริ่มจาก ไฟหน้านะครับเป็นอ่า ไฟตาแมวนะครับ ทีนี้ ไฟตาแมวซ้ายขวารวมๆกันแล้วก็สิบจุดด้วยกัน นะครับ ชุดแต่งแบบ VEILSIDE WIDE BODY นะครับโอ้ยเรียกยากเหลือเกินนะครับดูเลยนะครับเฉพาะแม็กนะครับแม็ก แม็กหน้าเนี่ยนะครับก็ขอบ สิบเอ็ดลบสี่สิบห้า นะครับ ขอบ สิบเอ็ดลบสี่สิบห้า นะครับคันนี้ ส่วนเรื่องราคาแม็กนี่คือสี่ล้อนี่ หลักแสนกว่าบาทนะครับเฉพาะแม็กนะหลักแสนกว่าบาท ส่วนแม็กล้อหลังนี่ก็ ขอบสิบสองนะครับลบสี่สิบแปดนะครับ คันนี้ สวยๆงามๆนะครับท่อคู่ ส่วนไฟนะครับก็เป็นไฟเบรกนะครับ แอล อี ดี นะครับผม นี่เลยนะฮะ มีถังน็อตนะครับถังน็อตให้ด้วยนะครับซึ่งเป็น ถังลมไฮดรอลิกนั่นเองนะครับ ถังลมไฮดรอลิกนะครับผม ส่วนนี้ เป็นลำโพงนะครับตัวซับ ดอกสิบนิ้วนะครับผม ก็เฉพาะ ชุดแต่งท่านเห็นรวมๆแล้วนะครับต้องขอบอกไว้เลยว่า คันเดียวจบจริงๆนะครับไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเติมอะไรแล้วนะฮะ มันไงล่ะอืม ส่วนรอบๆคันนะครับก็ก็มีชุดแต่งเข้ามานะครับชุดแต่งเข้ามานะครับ สวย บางเดิม นะครับคันนี้ต้องขอบอกไว้เลยว่าชุดแต่งของเขานี่ ทั้งคันนี่สองแสนกว่าบาทนะครับทั้งคันสองแสนกว่าบาท สำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับลูกค้าเครดิตดีหรือไม่มีเครดิตนะครับคันนี้ ท่านจะใช้เงินออกรถอยู่ที่ หนึ่งแสนบาทนะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ใช้ เงินดาวอยู่ที่ หนึ่งแสนบาทนะครับใครอยากจะมาเป็นเจ้าข้อเจ้าของนะครับรีบมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ด้านในกันนะครับว่าด้านในมีอะไรลูกเล่นอะไรบ้างนะครับเข้าไปดูกันเลย เดิบ เดี๋ยวขออนุญาตวางหมวกก่อน นะฮะ เข้ามาด้านในนะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถก่อนแป๊บนึง นะครับก็ลำโพงนะครับรอบคันนะครับจะไม่ไว้เกะกะนะฮะเราใส่ลำโพงอะไรเสร็จเรียบร้อย ส่วนสวิตช์ตรงนี้นะครับ เป็นสวิตช์ปั๊มลมนะครับปั๊มไฮดรอลิก นะครับผม ส่วนแอร์แบ็กนะครับแอร์แบ็กเราใส่คู่ใหม่ให้นะครับเป็นแอร์แบ็กคู่หน้า นะครับผม ส่วนเครื่องเสียงนะครับ อ่านี่เลยท่านดูเลยเห็นแบบนี้นะครับกระหึ่มเลยนะขอบอกไว้ก่อน เฉพาะเครื่องเสียงนี่ก็หลักแสนอยู่เช่นกันนะครับทั้งด้าน ในแล้วก็ด้านนอกนะครับผม ข้างในทูโทนก็ออกสีดำนะครับสีดำตัดเทา นะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับนี่คือ Celica ตัว Gen เจ็ด ใครหาอยู่นะครับขอบอกไว้เลยว่าจบภายในคันเดียว นะครับ อ่ะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องเครื่องกันนะครับว่าเราจะมีแต่ง หรือ เดิมนะครับแต่ผมขอบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับเอาเครื่องเดิมมาใส่นะครับเพื่อ จะให้ยืดอายุการใช้งานของรถคันนี้นะครับ เราเน้นแต่งสวยนะครับไม่ได้เน้นแต่งแรงนะฮะ อึ๊บนี่เลยนะครับ เครื่องพันแปดนะครับอ้าวอยู่ไหน อึ๊บ คันนี้นะครับเป็นเครื่อง พันแปด นะครับ อ่ารหัสเครื่อง หนึ่ง แซด แซด นะครับ หนึ่งจุดแปด นะครับ แต่ใส่กล่องซิ่งนะครับจูน อี ยี่สิบ ได้นะฮะ ใส่กล่องซิ่งจูน อี ยี่สิบ ได้ก็อย่างที่บอกรถคันนี้นะครับ รถจดประกอบนะฮะไม่ใช่รถเดิมนะครับรถจดประกอบนะครับ ฝีมือทั้งคนไทยและต่างประเทศนะครับมาช่วยกันทำคันนี้ นะครับผม อ่ะ ถึงเวลาเรามาบอกเรื่องราคากันเลยดีกว่านะครับ คันนี้นะครับเราขายในราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับลูกค้าเครดิตดีนะครับท่านดาวไปเลยนะครับ หนึ่งแสน บาท นะครับผมได้เป็นเจ้าของเจ้าของแน่นอนนะครับชุดแต่งรอบคันอย่างนี้จบภายในคันเดียว นะครับส่วนโปรโมชั่นของร้านเรานะครับตอนนี้นั่นก็คือ ฟรีจัดฟรีโอนฟรีภาษีฟรีพรบฟรีประกันนะครับนานในหนึ่งปี นะครับแถมเรายังมีบริการหลังการขายอีกนะครับนั่นก็คือรับประกันกล่องเครื่องเกียร์นะครับทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ารายการนานถึงสองปีนะครับมีซ่อมอู่ซ่อมศูนย์ให้อีกทั่วประเทศ นะครับและเรายังมีบริการฉุกเฉินให้อีกยี่สิบสี่ชั่วโมง นะครับ ส่วนวันรับรถนะครับเราก็ยังมีของแถมให้นะครับนั่นคือกล้องติดหน้ารถนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรอง ฮะแล้วก็น้ำมัน ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะครับส่วนคันนี้แน่นอนท่านเติมไปเลย หนึ่งพัน บาทเราเติมให้ฟรีๆ นะครับ แล้วก็ยังมีเช็คสีตรวจเช็คระบบไฟเช็คช่วงล่างนะครับขัดสีทำความสะอาดสปาทั้งห้องเครื่องและก็ภายในนะครับนี่คือของแถมเล็กๆน้อยๆที่ทางร้านเรามอบให้นะครับเอาล่ะคลิปคลิปนี้นะครับถ้าท่านชอบนะครับก็กดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดกับการอัปเดตรถใหม่ๆที่เข้ามาของเรานะครับ คลิปหน้าเราไปดูรถเดิมๆกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอลาเพื่อนๆแค่นี้ครับสวัสดีครับ